บอกจุดเสีย ซ่อมเองได้ง่ายนิดเดียว อ้าวครับ สวัสดีครับ อ้าววันนี้เรามาซ่อมหม้อหุงข้าว ตามแบบของช่างทวีปอาจเที่ยงธรรมกันนะครับเป็นหม้อหุงข้าว ยี่ห้อ SHARPนะ ยี่ห้อ SHARP รุ่นเดี๋ยวเรามาดูรุ่นกัน ว่ารุ่นอะไร รุ่นมันอยู่ตรงตูดนะเอาพลิกตูดขึ้นมา พลิกตูดขึ้นมาพลิกตูดขึ้นมานี่ ต้องพลิกตูดถึงจะเห็นรุ่นนะ นะ หม้อหุงข้าวไฟฟ้านะ Electric Rice Cooker รุ่น KSH-777 นะ ขนาด7ลิตรนะหุงได้7ลิตรนะครั้งละ7ลิตรนะ โอเค อาการนะ อาการเจ้าของบอกว่า หุงข้าวดิบนะข้าวกรุบนะ ข้าวยังไม่ทันสุกเลยหม้อตัดแฉะตัดแฉะ ทำให้ข้าวแฉะนะดิบนะข้าวดิบอันนี้หม้อใหญ่นะหม้อใหญ่ หุงครั้งหนึ่งก็คนกินได้ประมาณ50กว่าคนแล้วนะ ประมาณ50กว่าคน นี่ปุ่มกดก็ไม่มีนะมีนะพลาสติก ปุ่มกดที่เป็นพลาสติกไม่มีนะคงแตกหักไปนะ เหลือแต่ก้านเนี่ยก้านสวิตช์นะ เหลือแต่ก้านสวิตช์เหลือแต่ก้านสวิตช์ ปุ่มพลาสติก กดมันหายไปนะหาซื้อยากนะปุ่มกดเนี่ยนะ หาซื้อยากนะถ้าแตกแล้วก็หาซื้อยากนะ อาการหุงไม่สุกนะอาการหุงไม่สุกข้าวดิบนะข้าวดิบข้าวแฉะนะ สาเหตุก็เกิดจากเนี่ยนะตัวเนี้ยนะตัวออโต้เนี่ยนะ สะดือหม้อนะบางคนเขาก็เรียกว่าสะดือหม้อนะ บางคนก็เรียกออโต้ นะ ก็เหมือนกันนะใครแล้วแต่ใครจะเรียกนะเรียกว่าอะไรก็ได้นะออโต้สะดือหม้อนะ <laughs> นะ อันนี้ลองไม่ได้นะช่างทวีปก็เขาไม่มีตัวหม้อมาให้นะ เวลาเราซ่อมเสร็จเราก็ทดลองไม่ได้นะ เพราะไม่มีตัวหม้อมานะไม่มีตัวหม้อเวลาซ่อมเสร็จเราก็ทดลองไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะก่อนอื่นนะเราก็ พลิกหม้อนะ คว่ำหม้ออีกทีนึงคว่ำไปคว่ำอีกทีนึง คว่ำหม้อเลยนะเอานะแล้วก็คว่ำหม้อแล้วนะคว่ำหม้อแล้วหงายตูดหม้อขึ้นมาแล้วนะ เราจะถอดฝาปิดตูดหม้อเนี่ยนะ ฝาปิดตูดหม้อเนี่ยเวลาเราจะถอดเราก็ต้องถอดน็อตออกก่อนนะเนี่ยนะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะที่มันยึด ฝาครอบตูดหม้ออยู่นะ เนี่ย นะเป็นน็อตตัวเล็กๆนะเราก็ถอดออกก่อนนะ เอาละออกมาแล้วนะ ออกมาแล้ว ต่อไป เราก็จะต้องถอดขานะขาหม้อเนี่ยนะขาตั้งหม้อเนี่ยนะ เราต้องถอดออกก่อนนะถึงจะเอาฝาปิดตูดหม้อเนี่ยออกได้นะ ทั้งสามขาเลยนะถอดออกทั้งสามขาเลยนะมันจะมีน็อตอยู่ขาละสองตัวนะเนี่ยนะเนี่ย นะ ออกมาแล้วตัวหนึ่ง นะ ตัวนี้ขันไม่ออกนะเอาไว้ก่อนนะ เนี่ยนะ ขันออกได้ตัวเดียวเองนะขาละตัวนะเนี่ยนะเนี่ยหนึ่งตัว หนึ่งตัว หนึ่งตัวนะ ขันออกได้ขาละตัวนะอันเนี้ยมันสนิมมันกินนะขันไม่ไปนะมันรูดหมดแล้วเนี่ยนะเนี่ยมันรูดหมดเลยเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยมันรูดหมดเลยนะ ขันไม่ไปนะขันไม่ได้เลยเนี่ยขันออกได้แค่ตัวเดียวนะ ทำไงดี นะทำไงดีเนี่ยขันไม่ออกเลยเนี่ย จะทำยังไงดีไม่งั้นเปิดฝาไม่ได้นะเปิดฝาไม่ได้นะ เปิดฝาไม่ได้ทำยังไงดี โอเคเราก็ใช้วิธีหมุนนะเนี่ยนะหมุนนะเนี่ยนะหมุน จับหมุน นะนี่หมุนหมุนหมุนเนี่ย เอาละเนี่ยนะ หมุนให้มันเลยขอบฝาครอบเนี่ยเห็นไหม เนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมขอบฝาครอบนะเราก็หมุนเนี่ยหมุนขานะ หมุนให้มันเลยขอบฝาครอบเนี่ยนะอันนี้เหมือนกันนะ นี่อันนี้ก็เหมือนกันนะเราก็หมุนนะ นี่หมุนให้เลยขอบฝาครอบนี่นะ อันนี้อีกอันหนึ่งนะ อันนี้เราก็หมุนด้วยนะ นี่เอาละนี่เห็นไหม เลยขอบฝาครอบแล้วเห็นไหมเลยแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราก็เปิดฝาครอบได้แล้วนะเปิดฝาครอบได้แล้วโอเคนะเราก็เปิดฝาครอบขึ้นมานี่นะ ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วนี่นะเราก็จะเห็น สะดือหม้อนะอันนี้เป็นสะดือหม้อนะ เป็นสะดือหม้อนะ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะเพราะอาการข้าวดิบนะหุงไม่สุกนะ หม้อตัดก่อนนะตัดก่อนข้าวสุกนะสาเหตุเกิดจากตัวนี้นะนี่นะเขาเรียกสะดือหม้อนะหรือว่าออโต้นะเดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้นะ วิธีเปลี่ยนนะวิธีเปลี่ยนเราก็จะ ต้องเอาแหวนล็อกตัวนี้ออกก่อนนะนี่แหวนล็อก นะก็ใช้คีมเนี่ยนะ งัดออกมาเลยนะ ออกมาแล้วนะ ออกมาแล้วออกมาแล้วนี่แหวนล็อกนะ แหวนล็อกออกมาแล้วนะโอเคนะต่อไปนะต่อไป เราก็จะเห็น อันนี้เป็น ตัวล็อกสามขาของออโต้นะเนี่ยนะ มันจะเป็นเขี้ยวบิดอยู่นะเพื่อล็อกไม่ให้ตัวออโต้มันตกลงไปนะ นี่วิธีเอาออกนะวิธีเอาออก นะแล้วก็ใช้คีมเนี่ยนะใช้บิดนะบิดให้มันตรงรูเลยนะตรงรูที่เขาบากไว้เนี่ยนะแต่ช่างทวีปจะทำให้ดูนะ นะบิดมาให้มันตรงรูเนี่ยตรงรูละตกลงไปละเห็นไหมเห็นไหมอันนี้เหมือนกันนะอันนี้อีกอันหนึ่งนะบิดมานะ บิดมาให้มันตรงรูบาก เนี่ยตกลงไปแล้วเห็นไหมเห็นไหมอันนี้อีกอันนึงนะนี่ อันนี้อีกอันนึงแล้วก็บิดให้ตรงรูบากมันก็จะร่วงลงไป นะ อ้าวร่วงลงไปแล้ว หลุดลงไปแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วนะ ดูซิดูซิ อยู่ไหนอยู่ไหน อ้าวนี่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 ตกอยู่นี่ตกอยู่นี่ตกอยู่นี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 ่นะ ตกอยู่นี่นี่นี่ตัวนี้ละ ตัวนี้ละตัวเจ้าปัญหาละนี่แหละนี่แหละนะ ที่เขาเรียกว่าสะดือหม้อนะสะดือหม้อนะเดี๋ยวช่างทวีป อาจเที่ยงธรรมก็จะไปเบิกอะไรมาก่อนนะคอยสักครู่นะ โอเคนะนี่ช่างทวีปก็เบิกอะไรมาแล้วนะอันนี้ของแท้นะ อะไรของแท้นะมันจะแพงกว่า ของจีนแดงนะมันจะแพงกว่านะแต่ใช้ได้ทนนะใช้ได้ทน แล้วก็ เบิกของแท้มาเลยนะ ของแท้ นะ นะแหวน อันนี้เป็นแหวนล็อกนะเขาให้มาด้วยนะ นี่นะของแท้นะ ของแท้ นะ เวลาเราไปซื้อนะเขาก็จะให้ตัวออโต้มาตัวหนึ่งนะ แล้วก็แหวนล็อกอันหนึ่งนี่นะให้มานะแค่นี้นะนี่แค่นี้ต่อไปวิธีใส่นะวิธีใส่ นะแล้วก็จะเอาสปริงนะสปริงออโต้เนี่ยนะของเดิมเขาเนี่ยนะใส่ไปนะ ใส่ไปนี่ใส่สปริงไปก่อนนะใส่สปริงไปนะ แล้วเราก็ไปใส่ด้านนี้นะ หงายหม้อมาก่อนหงายหม้อนะ หงายหม้อ อึ๊บ นะ นี่นะเราก็ นะนี่นะเราก็ใส่ไปนะใส่ไปนี่ ใส่ไปนะ นะ ให้สามขาเนี่ยนะออโต้มันจะมีสามขาเห็นไหม นะ มันจะมีสามขาเนี่ย นะ มันจะมีสามขา นะแล้วก็ ใส่ไอ้สามขาออโต้เนี่ยให้มันตรงรูที่เขาบากไว้นะ นะหมุนไปให้ตรง ตรงแล้วนะนี่นะเห็นไหมเดือนจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยนะ เนี่ยตรงแล้วตรงแล้วนะ แล้วเราก็ใช้คีมนะ ใช้คีมง้างนะ ง้างเขี้ยวมันออกมานะง้างเขี้ยวมันออกมาเนี่ยนะง้างออกมานะ มันจะได้ไม่ตกลงไปนะมันจะได้ไม่ตกลงไปตัวออโต้จะได้ไม่ผุบลงไปนะเห็นไหมเราง้างออกมา อันนี้ก็เหมือนกันนะเราก็ง้างนะ เนี่ยทำแบบของเดิมที่เขามีอยู่นะนี่เห็นไหม อีกอันนึงนี่อีกอันนึงอีกอันนึง นะไม่ตกแล้วเห็นไหม นี่อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วเห็นไหมอยู่แล้ว อยู่แล้วนะอยู่แล้วนะต่อไป นะเดี๋ยวเราก็จะใส่แหวนล็อกตรงนี้นะแหวนล็อกอันนี้เขาให้มาใหม่นะ เวลาเราไปซื้อออโต้เนี่ยหรือสะดือหม้อเนี่ยเขาก็จะให้มาด้วยนะ เราจะให้มาด้วยนะสังเกตนะสังเกตว่าแหวนล็อกเนี่ยมันจะมีสี่ขานะมีเขี้ยวอยู่สี่ขานะเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ขานะ วิธีใส่นะเราก็จะต้อง ง้างนะง้างออกมาสองเขี้ยวนะมันจะได้ใส่ง่ายๆนะ ง้างออกมาก่อน สองเขี้ยวนะสองเขี้ยว เอาละนะเอามือกดลงไปนะเอามือกดลงไป ลงไปแล้วนะ ลงร่องแล้วนะสองขา แหวนล็อกเนี่ยมันจะเข้าไปในร่องแล้วนะเข้าไปในร่องแล้วคราวนี้ก็เหลืออีกสองขาที่เราง้างออกเมื่อกี้เนี่ยนะ สองขาที่เราง้างออกเมื่อกี้เนี่ยนะเราก็ใช้ไขควงปากแบนเนี่ยนะ อัดลงไปนะอัดให้มันเข้าไปในร่องนะ ใช้ครีมตัดแกนออโต้ไว้นะแล้วก็ไขควงปากแบนอันเล็กเนี่ยนะอันเล็กนะอัดเข้าไปนะ นะ อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งนะ สองอันนะสองอัน โอเคนะเสร็จแล้วนะนี่ใช้ได้แล้วใช้ได้แล้วนะ โอเค อยู่แล้วนะอยู่แล้วนะนี่นะอยู่แล้วนะใช้ได้แล้วนะใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว โอเคนะเราก็ประกอบเข้าที่เดิมนะประกอบเข้าที่เดิม ประกอบเข้าที่เดิมแล้วก็ นี่นะให้ตรงรูนะตรงรู โอเคนะแล้วก็ดันเข้าไป นะให้ตรงรูนะ น็อตตัวนี้นะ เอาละนะตรงรูแล้วนะนี่นะตรงแล้วนะแล้วก็ใส่น็อตไป น็อตตัวเล็กนะน็อตตัวเล็ก เอาละเรียบร้อยนะหนึ่งตัว ต่อไปแล้วก็หมุนขาเข้ามา หมุนขากลับเข้าที่เดิมนะนี่ให้ตรงรูนะ ให้ตรงรู นะ หมุนเข้ามาเอาละนะตรงแล้วนะ เราก็ใส่น็อตไปใส่น็อตไป เอาละหนึ่งตัวหนึ่งตัว ต่อไปนะ ขานี้นะ สองนะ อีกตัวหนึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่ง เอาละ เสร็จแล้วนะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอเคนะ หงายหม้อขึ้นมาหงายขึ้นมา เอาละ เอาละ เราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ออโต้ สะดือหม้อ ออโต้สะดือหม้อ <laughs> เรียบร้อยแล้วนะ เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว อันนี้ช่างทวีปคงไม่ได้ลองนะ ไม่ได้ทดลองให้ดูแล้วนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้หม้อมานะ ไม่ได้ให้หม้อมาเราก็เลยไม่ได้ทดลองนะ ก็เป็นอันว่าการซ่อมครั้งนี้นะ เราเปลี่ยนสะดือหม้อตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม เราจะมีคลิปวิดีโอดีๆ มาแนะนำท่านในโอกาสต่อๆไป ถ้าท่านสนใจก็กรุณากดติดตามหรือกดกระดิ่งด้วยนะครับ